โทษนะพี่โซพี่ก้า
เฮ้ยแซม
สวัสดีค่ะพี่หนิงให้กำลังใจนะคะ
กดดันสุดๆ
ไม่กดดันเอาเลยเนาะ
ได้ยินใช่ไหมพี่พัดได้ยินใช่ไหม
อ่า
โอเค
ไม่จ้ะ
ค่ะอ่ะเอาเลยเนาะ
ค่ะ
หนิงเห็นก่อนหน้านี้โพสต์แบบโอ้โหเหนื่อยยากเมียหลวงเมียน้อยนี่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไง
เดี๋ยวเมียหลวงเมียน้อยไหน
อันแรกเลยอันนานๆแล้วค่ะ
เดี๋ยว เรื่องนี้ก็มีเมียหลวงเมียน้อยก็มีน้ำจิ้มเป็นกลิ่นเบาๆเหมือนกันมีคือเรื่องนี้มันจะเรียกว่าครบรสโซเวลีจะมีทั้งคู่จิ้นพระนางคู่วายแล้วก็คู่ทอมดี้คู่อะไรเงี้ยก็คือจะครบรสเมียหลวงเมียน้อยก็จะมีกลิ่นเบาๆด้วยเหมือนกัน
เห็นบอกว่าเครียดเข้าโรงพยาบาลเลยก่อนหน้านี้
ค่ะ
เรื่องเครียดเข้าโรงพยาบาลไม่มีแค่แบบไปตรวจเช็คสุขภาพปกติ
ค่ะ
อืม
เรื่องนี้ยังไม่แบบยังไม่ได้ไม่เขาเรียกไม่มีความเครียดขนาดแบบ ล้มอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
ค่ะเอาประสบการณ์จากตรงไหนมาเขียนเรื่องราว
ค่ะ
เอาประสบการณ์จากตรงไหนมาเขียนเรื่องราวเหรอก็ประสบการณ์รอบๆตัวเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะประสบการณ์รอบๆตัว
ค่ะ อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบขึ้นจริงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมพี่หนิง
ค่ะ
ยัง
อย่างเรื่องเพื่อนเพื่อนเองพี่เปยที่
ค่ะ
ค่ะ
แบบมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันอะไรยังไงบ้างล่ะครับพี่
เอออ่ะ
คือในส่วนเรื่องของคุณเป้ยเองอะนะคะก็อย่างที่ทุกๆคนทราบตามข่าว
ค่ะ
เราทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ต่างเป็นกำลังใจให้
อืม
support
ค่ะ
แล้วก็คอยอยู่ข้างๆ
อืม
นะคะทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหนิงเชื่อว่า เขาเรียกว่า ความเป็นแม่ความเป็นเมียคุณเป้ยจะต้องทำทุกอย่างรอด
ค่ะเอออย่างตัวพี่หนิงเอง
อย่างเขามีเข้ามาปรึกษา
คือจริงๆเนี่ยเอาว่าเราก็พูดคุยกันหลายๆเรื่องเยอะแต่ว่าช่วงหลังที่มีข่าวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะพูดคุยกันค่อนข้างน้อย
เออ
แล้วก็พอเป้ยเองอ่ะรู้ว่า แบบบางทีมาหาหนิงที่บ้านโดยที่ไม่ได้นัดก่อนหนิงก็ไม่อยู่เพราะว่า
อืม
คือช่วงที่มันมีข่าวเนี่ยก็เป็นช่วงที่หนิงเนี่ยเตรียมงานที่จะละครที่จะ on air ซึ่งหนิงก็จะลงเองทั้งหมดไม่ว่าจะไปห้องตัดห้องเสียงหรืออะไรเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะมากวนแต่เราจะส่งกำลังใจให้เขาตลอด
อืม อืม
ค่ะ
ถามว่าเรารู้เรื่องมาโดยตลอดไหมรู้เรื่องมาโดยตลอด หน้าที่ของการเป็นเพื่อนที่ดีคือให้กำลังใจ support อยู่ข้าง
อืม
ค่ะ
ๆแล้วเขาก็แข็งแรง
อืม
มีกำลังใจที่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าควบคุม control อะไรหลายๆอย่างได้ดีมากๆมากๆจน
ค่ะ
จริงๆเรา
เรารู้สึกว่า ดีจังคือให้แล้วเราก็จะบอกเพื่อนเสมอว่าให้มองอุปสรรคหรือมองปัญหาทุกเรื่องเนี่ยให้มันเป็นเรื่องที่ดี
อืม อืม
เพราะว่ามันจะทำให้ครอบครัวเราเข้มแข็งดูสิทุกวันนี้ยังอยู่แถวๆนี้เลยเห็นไหมล่ะ
เออเออเออ
เรียกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของตัวของพี่เป้ยเองก็คือดีขึ้นมากใช่ไหมครับพี่
ค่ะพูดไปเลย ดีขึ้นแข็งแรง
ถามว่าดีขึ้นไหมหนิงว่าเขาดีขึ้น
อืม
ค่ะ
เขาดีขึ้นจากกำลังใจ
ค่ะ
ที่ทุกๆคนส่งให้เขาที่เพื่อนๆส่งให้เขาแล้วก็กำลังใจจากตัวเขาเองที่
อืม
เขาเข้าใจมันมากขึ้น
อืม
ถ้าถามหนิงว่าตอนนี้เป้ยคืนดีกับสามีแล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะเห็น
เขาไม่ได้มีปัญหาในการโกรธกันหรือว่าการแยกทางกันนะคะ
ตั้งแต่แรก
ค่ะ
หนิงเชื่อว่าทุกๆครอบครัวไม่ต้องครอบครัวดาราหรอกหรือแม้กระทั่งวันนี้เองครอบครัวหนิง ทุกอย่างก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็จะต้องมีอุปสรรคระหว่างทางแต่มันแค่ว่าพอมันเป็นครอบครัวของคนดังปุ๊บมันก็จะมีกระแสหลายๆกระแสซึ่งจริงๆแล้วพวกเราเองหรือแม้กระทั่งหนิงเองที่เป็นเพื่อนสนิทมากๆเราก็จะไม่รู้เท่าเจ้าตัวเขา
อืม
ที่ จะรู้ทุกอย่างอย่างละเอียดดี
อืม
คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คืออยากจะแบบ บอกว่าไอ้พวกเรื่องการคอมเมนต์หรือการพูดไปต่างๆนานาเนี่ยหนิงว่าเราทำได้ดีที่สุดคือให้กำลังใจ
อืม
ถ้าเราไม่รู้อะไรบางทีอย่าไปเขียนด่าหรือเขียนอะไรไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่เพราะว่ามันบั่นทอนทุกๆฝ่าย
อืม อืม
อืม
ทั้งหมดเลย
พี่หนิงอย่างเรื่อง
มีคนโลกหมด
กับพี่หนิงกับ
ทนาย
ค่ะ
แจ้งความเองพี่หนิง
เจมส์
ค่ะ
ทราบไหมคะเพราะว่าทางเหมือนว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไปแจ้งความแต่ฝั่งพี่เป้ยเป็นไงอะไร
ค่ะ ความเหมือนกัน
อ๋อจริงๆหนิงทราบค่ะหนิงทราบทุกเรื่องแต่หนิงก็จะบอกเป้ยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ขอให้เรามีสติ
อืม
ที่นิ่งแล้วก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไร
อืม
อืม
ปัญหาทุกทางถ้าเราคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงก็ให้มันอยู่เฉยๆซะอยู่นิ่งๆซะแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วมันก็จะค่อยๆมีทางออกของมัน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อืมเหมือนส่วนหนึ่งเขาบอกว่าแบบแก๊งเพื่อน
ก็เลย
ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบพุ่ง
นะเ
โอ๊ย
เป้ามาทางแก๊ง
ออ
ไม่มีหรอกค่ะคือพวกเราอ่ะจะบอกว่าคือถ้าสมมุติว่าเป็นสมัยก่อนนะ
เพื่อนเราเลย อืม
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 ถามว่าเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นกับหนิง
ใส่
ในสมัยก่อน
สุดท้าย
ค่ะ
มันก็คงจะโอ้โหสุดเหวี่ยงสุด
เออ
เออ
อารมณ์กันเพราะว่าเราต่างคนต่างยังมีวุฒิภาวะที่เรายังเป็นวัยรุ่นเรายังเด็ก
เออ อืม
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรามีหน้าที่การงานเนี่ยมีเด็กๆน้องๆดาราที่เราต้องดูแลต้องรับผิดชอบเรามีลูกเรามีสามีเราที่เราต้องดูแลความรับผิดชอบฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่เอาเวลาไปใส่ใจกับการที่แบบไปทำให้เรื่องมันไม่จบอะค่ะ
อืม อืม
คือเอาแค่ภายในของเราเนี่ย เราก็ต้องมีกำลังใจที่ดีแล้วค่ะ
อืมมีรูปออกมาที่
คือย้อนกลับมาที่
ค่ะ
พี่หนิงถ่ายคู่กับทนายเจมส์
ค่ะ
อ่า
หลายคนมองว่าแบบเป็นปกป้องช่วยพี่เป้ย
อ่ะกรณีที่หนิงถ่ายรูปกับทนายเจมส์เนี่ยหนิงถ่ายรูปจริงแล้วเจมส์ก็ไปโพสต์จริงแล้วหนิงก็โทรไปบอกเจมส์ว่าเจมส์โพสต์ทำไมโพสต์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอในช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ดีคนก็ลากเอาไปอิงเจมส์บอกเฮ้ยขอโทษขอโทษผมมันไม่ได้คิดอะไรคือต้องบอกงี้ว่าส่วนตัวเนี่ยเจมส์เนี่ยเป็นทนายให้หนิงมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ดูแลในเรื่องคดีส่วนตัวของหนิงเองที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเป้ยเลย
อ่า อืม อ๋อ
ย้ำนะคะว่าไม่เกี่ยวกับคุณเป้ยเลยก็คือเป็นการพูดคุยเรื่องส่วนตัวและที่สำคัญอันเนี้ยบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยหนิงมาพูดแก้ตัวหรือเปล่าว่าหนิงไปปรึกษาทนายเจมส์เรื่องข้อกฎหมายของละครอันเนี้ยหนิงไม่ได้แก้ตัวคือมันเรื่องจริงเพราะละครเรื่องถัดไปที่หนิงจะทำเนี่ยมันมีหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายของการฟ้องร้องฉะนั้นตอนนี้เรากำลังทำบทอยู่แล้วเราอยากให้มันแซ่บเราก็จะต้องดูว่าเราจะทำอะไรมากน้อยแค่ไหนที่ไม่ให้หลุดกับข้อกฎหมายเหมือนกันก็ได้เรียกเจมส์มาพูดคุยซึ่ง
อืม อืม
อืม
ไม่ได้มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องของคุณเป้ยเกี่ยวกับคดีแต่ถามเรื่องคุณเป้ยกับเจมไหมถามแต่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วเจมส์ว่าไง
คือตอน
อะไรนะคะ
แล้วพี่เจมส์ว่าไงกับเรื่องคุณเป้ย
อยู่ในขั้นตอนของ
ถ้าในเรื่องของถามถึงเรื่องเป้ยกับเจมเนี่ยขอให้ว่าถ้ามีอะไรเนี่ยให้เจ้าตัวเป็นคนตอบดีกว่า
พูดดีกว่า
นะคะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบแบบประมาณอย่างนั้น
แต่ทุกอย่างน่าจะโอเคขึ้นเนาะทุกอย่าง
คือหนิงว่านะสถานการณ์ทุกอย่างอะค่ะเวลาที่มันมีเรื่องหรือมีปัญหาเข้ามาสุดท้ายเนี่ยมันมีทางคลี่คลายแหละและหนิงว่าตอนนี้มันก็ คลี่คลายได้หนิงว่าไม่มีใคร อยากจะเป็นข่าวในทำนองนี้เพราะสุดท้ายแล้วผลเสียมันไม่ตกที่ใครหรอกมันตกที่เด็กตาดำๆ
อืม
ที่แบบว่าวันหนึ่งที่เขาเปิดข่าวขึ้นมาแล้วเขาตั้งคำถามกับพ่อแม่ว่ายังไงตัวหนิงเองเนี่ยในปีที่ผ่านมามันมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องข่าวอย่างที่รู้แหละเรื่องที่หนิงแบบไปพาดพิงถึงคุณตำรวจแล้วมันก็ทำให้เป็นประสบการณ์ที่หนิงบอกเลยว่าหลังจากนี้ทำอะไรคือเราต้องช้าลง
อืม
เราต้องมีสติแล้วเราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่า นิ่งขึ้นนะคะ
อืมพี่หนิงอย่างตอนพี่หนิงเห็นรูปพี่ป๊อปลง แล้วเขียนแคปชั่นแบบนั้นพี่หนิงว่าไงวะที่
แล้วว่ายังไง ที่
เออ
คือส่วนตัวหนิงเองอะ เวลาใครลงอะไรสวีทอย่างเงี้ยหนิงจะชอบอยู่แล้วแหละตอนแรกจริงๆก็อยากจะไปคอมเมนต์แต่หนิงรู้ว่าถ้าหนิงไปคอมเมนต์เดี๋ยวมันจะต้องเป็นประเด็นหนิงก็หลังไมค์
อืม เออ
อ๋อ
ว้าวน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะประมาณนั้นแต่ถ้าหนิงไปคอมเมนต์ข้างหน้าโดยที่บางทีจริงๆหนิงไม่ได้คิดอะไร
อืม อ่า
มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้พอเวลาเราจะไปโพสต์หรือเวลาเราจะไปคอมเมนต์ใครสักคนนึงเนี่ย ต้องคิดหนักๆนิดนึงว่ามันจะเป็นประเด็นหรือเปล่าค่ะ
รวมไปถึงกดไลค์ด้วยนะคะ
รวมไปถึงกดไลค์ด้วยและกดแชร์ด้วยซึ่งบางทีเขาว่ามือลั่นมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะ
อ๋อค่ะหนิงก็หยุดตำนานมือลั่นแล้วตอนนี้
ค่ะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะหมดแล้วแหละเนาะอ่ะ
โอเค
ครับผมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็รอ